สวัสดีค่ะ ท่านนักลงทุนนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณเอ็ดดี้ด้วยนะคะ ก็
ครับ
สำหรับ REIT วันนี้นะคะ เรามองว่า <coughs> เป็นโอกาสให้สะสมหุ้น
อืม
REIT ณวันนี้นะคะ เพราะว่า
ครับ
เหตุผลก็คือ อย่างที่เราพูดกันมาเยอะแล้วเนาะว่าดอกเบี้ยเฟดจะ cut ดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะ cut มากกว่าที่คิดไว้ด้วยนะคะ ก็ปีนี้อาจจะถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ปีหน้าอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็มี implication กับดอกเบี้ยไทยนะคะ ว่าเอ๊ะดอกเบี้ยไทยปีนี้เราคิดว่าแบงก์ชาติน่าจะคงไว้นะคะ แต่ว่า <coughs> ปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดลงนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็มองว่าอาจจะอยู่ที่สักประมาณ ห้าสิบ basis point นะคะ หรือว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ แล้วเราก็ศึกษานะคะ ในอดีตเนี่ย เอ่อ policy rate ของไทยกับ ยู เอส เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะคะ ค่อนข้างไปเป็น เป็นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย มี correlation เอ่อ positive ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นในภาวะที่อัตราดอกเบี้ยขาลงเนี่ย เราก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่เราควรจะลงทุนในหุ้น REIT ได้แล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ สีเทาเนี่ยคืออัตราดอกเบี้ย เอ่อ บอนด์ยิลด์ สิบ สิบ ปีนะคะ ส่วนสี เอ่อ ส้มนี่ก็คือเป็น เอ่อ dividend yield ของ REIT นะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้แกปมันสูงมากนะคะ เกือบเท่า เกือบเท่าพีคที่แล้วในตอนปี สิบสาม นะคะ ตรงนี้มัน implication คืออะไร implication ก็คือการลงทุนใน REIT เนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าพันธบัตรรัฐบาล ค่อนข้างเยอะนะคะ แกปตรงนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทีนี้ เอ่อ เราก็มองว่าควรจะสะสมหุ้นตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงที่เขาประกาศผลประกอบการกันนะคะ แล้วก็ REIT เนี่ยเขาก็จะประกาศ interim dividend นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทุก REIT ที่ ที่ประกาศ interim dividend นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสให้ lock in dividend ในช่วงสั้นด้วยนะคะ คุณเอ็ดดี้ ทีนี้
ครับผม
วิธีเลือกนะคะหุ้นค่ะ เราก็มี ห้า ธีมด้วยกันนะคะ ธีมแรกเนี่ยเราเลือกที่ gross dividend yield เลยนะคะ gross dividend yield ก็คือเราก็ไปดู
ครับ
เอ่อ dividend ที่เขาจ่ายมางวดที่แล้วนะคะ แล้วเราก็ทำให้เป็น annualize เป็น หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็หารด้วยราคาหุ้นเมื่อวานนะคะ วิธีนี้เนี่ยเราก็จะสกรีนมาประมาณ สิบ ตัวได้ประมาณนี้
ครับ
นะคะ
อืม
นี่ธีมที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ธีมที่สอง เราก็ใช้วิธีที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าสกรีนอีกรอบหนึ่งคือเอา market cap ที่เยอะอีกนิดนึงนะคะ คือมากกว่า ห้าพัน ล้าน เพราะว่าจะได้มี liquidity ในการเทรดหุ้น
อืม ครับ
นะคะ ได้ซื้อ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ
ครับ ครับ
ธีมที่สามนะคะ อันนี้เราใช้ real yield real yield เนี่ย
ครับ
เอ่อคืออย่างนี้ค่ะ เราก็เอา gross yield เมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ไปลบด้วยต้นทุนเงินลงทุนนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็น leasehold เนี่ย
อืม
value มันจะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะกลายเป็นศูนย์ในปีสุดท้าย ถูกไหมคะ เราก็ไป
อืมครับผม
amortize ตรงนั้นออกไปนะคะ ก็จะเป็น real yield จริงๆนะคะ ซึ่งมันก็จะเอาไปตัวนี้มันสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับ bond yield หรือว่า government bond yield ได้นะคะแล้วเราก็คัดอีกทีว่าเอา
อืม
market cap ที่เกิน ห้าพัน ล้านนะคะ เพราะว่าเรื่องของ
ครับ
liquidity ค่ะ เราก็จะได้เซตนี้มาหนึ่งเซตนะคะ ยังไม่พอค่ะ เรามีธีมที่สี่นะคะ เราเลือก price to เอ็น เอ วี นะคะ เราไปดูอีกแง่หนึ่งคือด้านของ
อืม
เอ็น เอ วี นะคะ เราก็จะได้เซตนี้มาอีกสิบหุ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ธีมที่ห้า price to เอ็น เอ วี ไม่พอ เราไปสกรีนอีกรอบนึง ขอเอาที่ market cap เอ่อ เยอะๆหน่อยนะคะ เราก็จะได้เซตนี้มานะคะ จะเห็นว่ามันมันเยอะมากเลยคุณ
ครับ
คุณเอดี้ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องสกรีนอีกรอบ
อืมครับผม
<laughs> เราต้องการการสกรีนอีกรอบนะคะ
ต้องเลือกให้นักลงทุนแล้วครับพี่ <laughs> ครับ
ค่ะ เราก็เลยเลือกมาเนี่ยค่ะว่าหุ้นไหนที่เข้าธีมเรา
อืม
สองในห้า
อืม
นะคะเอา
ครับ
สองในห้า เราก็จะได้ประมาณ สิบสี่ หุ้นนี้นะคะ ก็จะมี
ครับ
สาม บี บี ไอ เอฟ เอ ไอ เอ็ม ซีจี
อืม
เอ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ อาร์ ที บี ที เอส Gift
ครับ
B-Work ซี พี เอ็น REIT ดิฟ อี แก อี เอฟ เอฟ ที REIT
ครับ
Future เอ่อ พี เอฟ แอล เอช Hotel เอ็ม เจ แอล เอฟ ตัวนี้เป็น เอ่อ โรงหนังเมเจอร์นะคะ
ครับ
แล้วก็ ดับเบิลยู เอชเอ
อืมครับ
ไออาร์ แล้วก็ ดับเบิลยู เอชเอ
ครับ
อาร์ ที ค่ะ ก็ส่วน valuation เนี่ย
ครับผมโอ้
ท่านนักลงทุนก็สามารถดูตามนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ผมว่าหลายๆท่านเองต้องถามพี่เคงต่อนิดหนึ่งนะครับว่าเข้าใจในแง่ไอเดียการเอ่อ select แล้วว่าตอนนี้ cycle ดอกเบี้ยลงนะครับ yield ลงนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่มันมีเอ่อ recurring income หรือว่ามี cash flow แน่นๆหน่อย yield สูงๆเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสด้านการลงทุนขอสักสามตัวพี่เคงเอาตัวไหนดีครับในกลุ่มนี้ถ้าพี่เคงบอกว่าเออเฮ้ยถ้าเราดูแล้วลักษณะธุรกิจมันน่าจะเติบโตได้หนึ่งปีสองปีสามปีนะครับเชิญครับพี่
ค่ะ ถ้าให้เราเลือกนะคะ อันที่หนึ่งเราจะเลือกที่
ครับ
real yield สูงๆนะคะ แล้วก็เลือกที่
ครับ
market cap สูงด้วยนะคะ แล้วก็ price to book เอ่อ
อืมครับ
price to เอ็น เอ วี ที่ เอ่อ
อืม
ที่ attractive ด้วยนะคะ
ครับ
เอ่อ อันที่จะได้มา แล้วก็ fundamental ที่ ที่เราค่อนข้างมั่นใจนะคะ ก็จะมี ดับเบิลยู เอชเอ
อืม
ไอ อาร์ ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ที
อาครับผม
แล้วก็ประมาณ
ครับผม
เอฟ ที REIT ค่ะ
ครับผมอ่ะชัดเจนนะครับจะเห็นว่าเอ่อพี่เคนค่อนข้างจะมองในกลุ่มตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะว่าลักษณะโครงสร้างธุรกิจมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ yield attractive นะครับ valuation ก็อยู่ในโซนที่น่าสนใจนะครับก็ลองเอ่อไปทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะครับถ้าใครอยากอ่านวิเคราะห์ก็สามารถอ่านได้นะครับเรามีบทวิเคราะห์ให้ด้วยนะครับขอบคุณพี่เคงมากครับผม